Good day, guys! Here is Teacher Tanya once again, your best English teacher. All right, so today we're gonna learn something on EP13 about sentence making. Actually, it's gonna be questions นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคคำถามที่ว่ามีไหมหรือมีบ้างไหมนะคะ เราจะแบ่งเป็น2 category นะคะ อันแรกคือมีไหม มีหรือเปล่า ถามเฉยๆ แค่อยากรู้ว่ามีไม่มี เราก็จะใช้โครงสร้างเป็น is there any or are there any ทีนี้ any เรามารู้จักนิดนึง any มักใช้ในประโยคปฏิเสธกับคำถามนะคะ ซึ่งมันจะตามด้วย noun ที่นับไม่ได้กับ noun ที่นับได้แต่ต้องเป็นพหูพจน์ 2 อย่าง เช่น มีนมบ้างไหมในตู้เย็น Is there any milk in the fridge? Is there any milk in the fridge? ต่อไป มีพริกป่นบ้างไหมอยู่ในโถ Is there any chili powder in the jar? Is there any chili powder in the jar? หรือตามด้วยเป็น are there any แล้วตามด้วย noun ที่เป็นพหูพจน์นะ เช่น มีร้านขายของชำบ้างไหมอะแถวเนี้ยใกล้ๆเนี้ย Are there any grocery stores nearby? Are there any grocery stores nearby? And number four เนี่ย มีเจ้าหน้าที่ที่จะช่วยฉันทำเอกสารเหล่านี้บ้างไหม Are there any officers helping me with the documents? Are there any <laughs> officers helping me with the documents? Okay. ต่อไปอันที่สองถามว่ามีบ้างไหมนะคะ จะถามในเชิงขอร้องอะเหมือนเราอยากได้ของเขาหรือยืมของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้โครงสร้างเป็น is there some กับ are there some some เหมือน any ตรงที่ว่าตามด้วย noun ที่เป็นนับไม่ได้และเป็นพหูพจน์ อันแรกเลยดีกว่า เออ มีน้ำให้พวกเรากินบ้างไหมอ่ะนะคะ น้ำมันนับไม่ได้ก็ใช้ is เนาะเป็นเอกพจน์นะคะ Is there some water for us? Is there some water for us? ต่อไปประโยคที่สองนะคะ มีน้ำส้มสายชูให้กับก๋วยเตี๋ยวพวกเราบ้างไหม ให้กับก๋วยเตี๋ยวฉันไหม เราจะปรุงเครื่องปรุงเนาะ Is there some vinegar for my noodles? Is there some vinegar for my noodles? Vinegar แปลว่าน้ำส้มสายชูนะคะ ต่อไป ถ้าถามเป็นพหูพจน์ว่าเราอาจจะอยากได้หลายลูกหลายอันนะ มีมะเขือเทศให้กับส้มตำหรือสลัดฉันไหมนะคะ We say, are there some tomatoes for my salad? Are there some tomatoes for my salad? ต่อไป มีช็อกโกแลตแท่งให้พวกเรากินบ้างไหมเนี่ย เหลือ ทีนี้ถ้ามีคำว่าเหลือนะคะ เราใช้คำว่า left ตามด้วยคำนามได้เลย เช่น มีช็อกโกแลตเหลือให้พวกเรากินบ้างไหม